เชิญสถานีต่อไปครับ
Hotel Sierra 2 Quebec Delta Yankee มาบตาพุดครับ
Hotel Sierra 2 Quebec Delta Yankee มาบตาพุดเชิญครับ
สวัสดีครับ Alpha Hotel Sierra 2 Quebec Delta Yankee ครับ ครับเฝ้า โอได้คุณเกียวครับ QRU 73
ขอบคุณครับ Hotel Sierra 2 Quebec Delta Yankee ออกอากาศในพื้นที่มาบตาพุด Hotel Sierra 2 Alpha Romeo รับสัญญาณท่านในระดับ 5 ขอบคุณครับ ยังมีอีกหรือไม่ครับเพื่อนสมาชิกที่ต้องการทดสอบสัญญาณกับทาง Hotel Sierra 2 Alpha Romeo ช่วงนี้ถ้ามีขอเรียนเชิญครับ
Hotel Sierra 9 Hotel X-ray Golf Hotel Sierra 9 Hotel X-ray Golf บ้านเพครับ
Hotel Sierra 9 Hotel X-ray Golf บ้านเพเชิญครับ
ครับ ขอบคุณครับเน็ตคอนโทรลอาสา สวัสดีครับ Hotel Sierra 2 Alpha Romeo สถานีวิทยุควบคุมข่ายจังหวัดระยอง ผม Hotel Sierra 9 Hotel X-ray Golf เป็นสถานีประจำที่ครับบ้านเพ QTH ร่วมทดสอบสัญญาณ และรายงานสถานการณ์ฝนตกน้ำท่วมนะครับ ที่บ้านเพ ฝนตกเล็กน้อยนะครับ ไม่มีน้ำท่วม อากาศกำลังดีเย็นสบายน่านอน รับสัญญาณ Hotel Sierra 2 Alpha Romeo ได้ QRK5 เสียงดังฟังชัดครับ ภารกิจราบรื่นครับ QRU 73 ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Hotel Sierra 9 Hotel X-ray Golf สถานีประจำที่ออกอากาศพื้นที่บ้านเพนะครับ Hotel Sierra 2 Alpha Romeo รับสัญญาณท่านได้ระดับ 5 แจ้งข้อมูลในพื้นที่บ้านเพฝนตกเล็กน้อยไม่มีน้ำท่วม ขอบคุณครับ เรียนเชิญสถานีต่อไปครับ 19:48 Hotel Sierra 2 Alpha Romeo ขอ3สถานีสุดท้าย สถานีที่1เลยเชิญครับ
Echo 25 Uniform Echo Lima Echo 25 Uniform Echo Lima ปลวกแดง
Echo 25 Uniform Echo Lima ปลวกแดงเชิญครับ
Echo 25 Uniform Echo Lima ปลวกแดงสถานีรถยนต์ รับศูนย์ได้ QK ระดับ 5 เสียงดังฟังชัดในพื้นที่มีฝนตกระดับ 4 เป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงแล้ว เวลานี้ปลวกแดง
มีน้ำท่วมขังในบริเวณพื้นที่หรือเปล่าครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ ก็พื้นที่ค่อนข้างจะสูงจะไม่ค่อยมีน้ำท่วมครับ
ขอบคุณครับ Echo 25 Uniform Echo Lima สถานีรถยนต์ปลวกแดง Hotel Sierra 2 Alpha Romeo รับสัญญาณท่านได้ระดับ 5 ครับ แจ้งในพื้นที่มีฝนตกระดับ 4 ตกต่อเนื่องกันเป็นเวลา 2 ชั่วโมงแล้ว ขอบคุณมากครับ เรียนเชิญสถานีต่อไปครับ